أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตาปราณีความจำเริญและความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า องค์เดียวผู้สูงส่ง ได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์อามีนได้ แสดงอากัปกิริยาที่ท่านพี่น้องติดตามนะดุเดือด ผมก็ถามนี่อาการอากัปกิริยาแสดงอาการท่าทางอย่างนี้เนี่ย โมโหส่วนตัวหรือเป็นสิ่งที่สลัฟเขาต้องทำเป็นสิ่งที่สลัฟกระทำเมื่อพูดถึงกลุ่มบิดเบือนเมื่อพูดถึงบุคคลที่เป็นฐาน ทำให้คน ประชาชน นะครับ เข้าใจผิดหลงไปกับ กลุ่มบุคคลที่เป็นที่นับหน้าถือตาแต่คนเหล่านี้กลับกลายเป็นฐานให้กับกลุ่มบิดเบือนอย่างที่อาจารย์อามินได้ยกตัวอย่างเรื่องชีอะห์ไป ในครั้งที่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์อามินได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ในสมัยของชาวสลัฟเนี่ยท่านพี่น้องคงจะซึ้งกับคำว่าสลัฟแล้วนะถ้าท่านพี่น้องติดตามรายการของเราเนี่ย ท่านพี่น้อง เหมือนผมไหม สมัยที่เราเรียนฟัรดุอีน เราเรียนฟัรดุอีนป.1 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ย เราไม่เคยถูกเน้นคำว่าสลัฟเลย เราไม่เคยถูก ย้ำถูกย้ำถูกย้ำว่าเราจะต้องตามอะกีดะห์สลัฟหลักอะกีดะห์หลักความศรัทธาหลักความเชื่อเราต้องตามสลัฟเราไม่เคยถูกย้ำเลยว่าเราจะต้องตามแนวทางสลัฟมันฮัจญ์ แนวทางในการทำงานศาสนาต้องตามสลัฟเราไม่เคยถูกย้ำเท่าไหร่เลยว่าเราต้องปฏิบัติหลักฟิกหลักปฏิบัติเราต้องตามสลัฟโดยเฉพาะหัวหน้าสลัฟคือซอฮาบะห์ เราไม่เคยถูกย้ำท่านพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม ผมเนี่ยเรียนศาสนามากระสูงพอสมควร ก่อนที่จะไปเมืองนอกเมืองนานก็ไม่เคยถูกย้ำมาเลยว่าเราจะต้องตามสลัฟในเรื่องอะกีดะห์ในเรื่องมันฮัจญ์แนวทางและในเรื่องภาคปฏิบัติคือฟิก ไม่เคยถูกย้ำเท่าไหร่เลย เราก็มาตั้งคำถามทำไมบรรดาอาจารย์ที่สอนเรา ไม่พูดเรื่องสลัฟไม่เน้นย้ำเรื่องสลัฟ เราไม่อยากจะมองอาจารย์เราในทางที่ไม่ดีแต่มันอดนึกไม่ได้ว่าถ้าอาจารย์เน้นให้ลูกศิษย์ตามสลัฟแล้วบิดอะห์อุตริที่อาจารย์ทำอยู่มันจะเหลือหรือ มันจะเหลือหรือ ลูกศิษย์ก็วันหนึ่งลูกศิษย์ก็อาจจะถามอาจารย์อาจารย์ แล้วทำบุญคนตาย3วัน7วัน40วันนี่สลัฟตรงไหน
อืม
แล้วมันก็เสร็จสิ
ใช่
แล้วเมาลิด สลัฟตรงไหน แล้วบรรดาอุลามะ ในยุคสลัฟที่นบีรับรองนะอุลามะบรรดานักปราชญ์บรรดาผู้รู้อาเลม อุสตาดบอบอที่อยู่ในยุคสลัฟเนี่ยนบีรับรองนะว่าเขาเข้าใจศาสนาดีที่สุดเพราะฉะนั้นอุลามะบาบออุสตาดที่อยู่หลังยุคสลัฟแล้วเนี่ยสู้ยุคสลัฟไม่ได้แน่นอนจะมาอ้างอะไรที่ชาวสลัฟที่เป็นเรื่องศาสนาที่ชาวสลัฟเขาไม่ทำเนี่ยตกกระป๋องเสียงตกร่องแน่นอนแผ่นเสียงฟังไม่ขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์ ที่สอนศาสนาเรามาอาจารย์อามีนก็เหมือนกันผมเชื่อว่าอาจารย์อามีนก็เหมือนผมท่านพี่น้องก็เหมือนผมอาจารย์ที่สอนศาสนาเรามาตั้งแต่เด็กไม่เคยเน้นเลยว่าให้ตามสลัฟสลัฟสลัฟ
อืม
เราเองต่างหากกลับกลายมารู้ตอนหลัง และมาเคืองมาโกรธอาจารย์เราลึกๆด้วยทำไมอาจารย์ไม่เน้นเลยให้ตามสลัฟ แต่เราก็นึกอดนึกไม่ได้เหมือนกันอย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าอาจารย์เน้นแนวทางสลัฟบิดอะห์ที่อาจารย์ทำอยู่อาจารย์ก็จะทำไม่ได้แล้ว ลูกศิษย์ก็จะมาจี้อาจารย์และไอ้นั่นน่ะสลัฟเขาทำไหมไอ้เนี่ยสลัฟทำไหมสลัฟทำไหมอ่านกุรอานให้คนตายที่กุโบร์เนี่ยสลัฟทำไหมอ่านกุรอานและเนียนให้ผลบุญมาหาคนตายสลัฟทำไหม อีกเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านที่ถ้าอาจารย์สอนให้เขาเน้นในแนวทางสลัฟชาวบ้านจะถามอาจารย์กลับไปว่าสลัฟเขาทำไหมสลัฟเขาทำไหมเป็นอาจจะเป็นร้อยอย่าง ซึ่งอาจารย์ถ้าตอบว่าสลัฟไม่ทำอาจารย์จะว่ายังไงอาจารย์แล้วมาทำได้ยังไง
อืม
จบเหตุเลยท่านพี่น้อง
ครับ
เนี่ยเราไม่รู้จะว่ายังไงท่านพี่น้องเราก็ไม่อยากจะมองอาจารย์เราในทางที่ไม่ดีแต่มันก็อดนึกไม่ได้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเราก็มานึกเสียใจทำไมอาจารย์เราไม่บอกความจริง
อืม
ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์มีอะไรเชิญระบายเลยวันนี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม
อาจารย์ชะรีฟเมื่อวานเราพูด
ครับ
ถึงบุคคลประเภทที่หนึ่ง
อืม
ที่เป็นต้นเหตุให้ชีอะห์กระจายและผมกับอาจารย์ชะรีฟต้องมาสู้
อืม
คือพวกซุนนี
ครับ
บางคนเนี่ยอาจารย์ชะรีฟบอกอะไรให้นะบางคนนะ
อืม
ทำหน้าที่สอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิก
อืม
เวลาต่างศาสนิกชอบลูกสาวชอบลูกชายอิสลามเนี่ย
อืม
อยากจะแต่งงานใช่ไหมนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งเอาว่ากันอยากจะแต่งงาน
อืม
ก็ต้องมาเรียนอิสลามเพื่อจะได้เข้ารับอิสลามไปแต่งงานมีบางคนนะสอนอย่างเงี้ย
อืม
ทำหน้าที่สอนอิสลามเหมือนที่ผมบอกนะสอนแบบเปลือกพอคนเข้ารับอิสลามอิสลามอะไรมีชีอะห์อิสลามอะไรมีซุนนีมีบิดอะห์มีนู่นมีนี่ไม่เหมือนหมด เนี่ย
รวมคุมหมดเลยตีคุมหมดเลยไม่เป็นไร
ใช่ มีนะบางคนเนี่ย เขาตอบยังไงจาชริฟผมเคยเข้าไปเตือนเขาในเว็บไซต์ที่เขาเคยทำอยู่ครั้งหนึ่ง
เตือนอะไร
บอกว่าอาจารย์ไม่ช่วยต่อสู้กับลัทธิชีอะห์แล้วอาจารย์อย่าขวางอาจารย์อย่าไปเป็นตัวสนับสนุนมัน
จะเป็นเสียง
อาจารย์อย่าไปแปลหนังสือให้มันสิ
จะเป็นกระบอกเสียงให้
อย่าเป็นกระบอกเสียงตอบว่าไงรู้ไหมอาจารย์ชริฟ
อืม
มุสลิมนั้นจะไม่เป็นศัตรูกับอะห์ลุลกิบละห์จะไม่เป็นศัตรูกับผู้ที่มีกิบละห์เดียวกัน
นี่แนวทางสลัฟหรือเปล่าเงี้ย
อะไร
อาจารย์ กลุ่มยะมียะเนี่ย
เดี๋ยว ช่วยไปด่าอบูบักรหน่อย
ทำไมอ่ะ
ช่วยไปประกาศแล้วไม่เอาแล้วอบูบักรในคนที่พูดไง
ทำไมอ่ะ
เพราะอบูบักรได้จับกุมบุคคลที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตในสมัยของท่านว่าไม่ใช่มุสลิมแล้วและพวกนี้ละหมาดหันไป
เก็บบลัด
อินเดีย
หันไปเก็บบลัด
ใช่ไหมอาจารย์ชริฟ
หันไปทางซาอุดี
หันไปอินเดียเหรอใช่ไหม
คือเนี่ยเวลามันไม่เป็นตรรกะไม่เป็นแนวทางสลัฟที่ก็อ้างมั่วซั่วอาจารย์
คือไม่เป็นไม่เป็นไรเตือนแล้วก็ฟังสิ
ก็เขาไม่ฟัง
ก็นั่นแหละเนี่ยมัน ยังไงกันจริง
คนไม่ฟังจะเอาไงจะว่ายังไง
คือที่ผมต้องกระทุ้งเพราะว่าคุณไม่ฟังแล้วคุณมีผลไง
ไม่ใช่ชาวบ้าน
ที่ต้องกระทุ้งคุณมีผลให้ชีอะห์มันก็ยังเดินอยู่ต่อไปเพราะคุณไปเป็นเท้าให้มันไง
ไม่ใช่ชาวบ้านอาจารย์พี่น้องชาวบ้านที่ฟังอยู่อย่าคิดว่าเราว่าท่านนะ
ใช่ ชาวบ้านผมแล้วผมไม่เอาผิดกับชาวบ้าน
อาจารย์มินพูดแล้วจะเน้นอาจารย์เป็นหลัก
ชาวบ้านเนี่ยเป็นแค่ชนชั้นที่ถูกขูดรีดจากราชครูทั้งหลายถ้าพูดกันแบบ
โอ้โหพูดภาษา
ตามภาษามาร์กซิสหน่อยนะ
<laughs> มาร์กซิสเลยแต่คนเรียน <laughs> ภาษานักวิชาการในนั่นเลย
ใช่ไหม เนี่ยนี่คือปัญหาจะเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ชริฟจำได้ไหม
อืม
เราไปใต้เราไปจังหวัดนู้นชาวบ้านเดินมาหาเรา
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเขาบริสุทธิ์เขาไม่มีผลประโยชน์ไงเขาไม่มีเงินเขาไม่มีอีโก้
อืม อืม
เขายืนเขาชาวบ้านเขามองตัวเองเขาไม่ใช่ผู้รู้เขาจึงจริงใจชาวบ้านเดินมาบอกอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ชริฟก็อยู่
อืม
โอ้โหแต่ก่อนชีอะห์มันบุกรุกมากเพราะไอ้ขัวนั่นไอ้วะนั่นไอ้นี่ไปเป็นตีนไปเป็นอะไรให้มัน
เป็นฐาน อืม
ใช่ไหมที่สตูลก็ไอ้ด็อกเตอร์ตัวนี้ไอ้นั่นก็ด็อกเตอร์ตัวนู้นสี่แยกบ้านแขกนั่นก็อีกด็อกเตอร์หนึ่ง
อืมอืม
นี่มันด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยเป็นอย่างเงี้ย
เป็นฐานให้ชีอะห์
เป็นฐานให้ดีนะที่มีรายการเราเนี่ย
อืม
และนักวิชาการท่านอื่นๆที่ร่วมต่อสู้กับเราในอดีตทั้งหมดล้วนแล้วแต่ต่อสู้เรานี่ก็มารุ่นหลังไม่ใช่คนแรกหรอกที่มาต่อสู้ชีอะห์น่ะ
อืม อืมอืม อืม
ไอ้นี่ก็ยังตีไม่ตาย
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ชริฟที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ไอ้คนพวกนี้ยังเดินเหินก็เพราะสังคมของมุสลิมไม่เอาแนวทางสลัฟมาประยุกต์
คือถ้าเอาเนี่ยคนด็อกเตอร์คนนี้ตกกระป๋องหมด
คือถ้าตามสลัฟจริงๆไอ้พวกด็อกเตอร์ที่ไปเข้าชีอะห์เนี่ยถูกบอยคอตจากสังคมมุสลิมไม่มีใครไปยุ่งกับมันแล้ว
คือเขาไม่ได้เข้าชีอะห์แต่เขาไปร่วมมือ
เขาไปร่วมแต่ด้วยความเป็นด็อกเตอร์อาจารย์ชริฟโอ้
คนหลง
คนก็หลงโอ้เขา จัดงานแต่งงาน ไอ้ที่ละหมาดเป็นว่าบีอยู่ก็ไปด้วย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยท่านเป็น
อาจารย์อาบิดีนฮัสซันเนี่ยพูดได้ดีนะ
อืม
ผมลองคิดว่าจะแน่ซุนนะห์10 ปีชีอะห์เชิญไปบิดอะห์เชิญไปกิน ไปงานแต่งงานไป
ไปจบ
จบ
นั่นน่ะสิ
จบ
คือถ้าพี่น้องเราเดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งขอนิดหนึ่งคือท่านพี่น้องถ้าท่านพี่น้องดูรายการเรามาตลอดนะเราจะบอกเลยอย่าหลงในตัวบุคคล ท่านพี่น้องอย่าหลงเนี่ยความเป็นอาจารย์ชริฟความเป็นอาจารย์อามีนความเป็นอาจารย์ฟริดความเป็นอาจารย์นู่นความเป็นอาจารย์คนนั้นคนนี้ อย่าหลงในความเป็นอาจารย์อย่าหลงกับความเป็นตำแหน่งด็อกเตอร์รัฐมนตรีหรือตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่อย่าหลงทั้งสิ้น
ใช่
ในอิสลามไม่มีการหลงอย่างนี้อิสลามมีความถูกต้องหลักฐานกุรอานและหะดีษ เข้าใจกุรอานเข้าใจหะดีษตามแนวทางสลัฟเท่านั้น ไม่ว่าโจรนั้นจะเป็นด็อก เตอร์
อืม
หรือไม่ด็อกเตอร์หรือจะเป็นชาวบ้านหรือจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือถ้าพูดอ้างอิงหลักฐานจากกุรอานจากหะดีษตามความเข้าใจของสลัฟไม่ว่าจะคนนั้นจะไม่มีตำแหน่งอะไรในสังคม
อืม
ไม่มีใครเหลียวไม่มีใครรู้จักเลยถ้าเขาพูดจากกุรอานจากหะดีษตามความเข้าใจของสลัฟเป็นหะดีษที่ถูกต้อง ตามความเข้าใจของสลัฟเราจะต้องฟังเขาถึงแม้เขาไม่มีตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นระดับด็อกเตอร์ที่อาจารย์อามีนพูดถึง แต่เข้าใจศาสนาเองหรือไม่เข้าใจเลยขายศาสนาบางที ไปเข้าข้างไปอยู่ฝ่ายกับที่เป็นศัตรูกับอะลิสซุนนะ
อืม
ทำลายซอฮาบะห์ด่าซอฮาบะห์ด่าภรรยานบีแต่ก็ยังไปร่วมงานกับเขาอันนี้เขาเรียกว่าคนเหล่านี้เนี่ยทำลายแนวทางสลัฟที่ท่านนบีรับรองเอาไว้ก็ไปตอบกับอัลลอฮ์ให้ได้กันแล้วกันว่าแนวทางสลัฟที่นบีให้การรับรองเอาไว้และนบีพูดอะไรนะหมายความว่าอัลลอฮ์สั่งมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อัลลอฮ์สั่งว่าแนวทางสลัฟเป็นแนวทางที่เราจะต้องยึดถือแต่คนพวกนี้ นอกจากจะค้านแนวทางสลัฟแล้วไม่เหมือนและยังกลับแว้งกัดแนวทางสลัฟอีกด้วยซ้ำไป
นั่นน่ะสิอาจารย์ชะรีฟคือมันเป็นมัน ไม่รู้จะว่ายังไงจริงมันเป็นปัญหา นี่คือคนประเภทที่หนึ่ง ทีนี้ อา <coughs> จารย์ชะรีฟอีกนิดหนึ่ง คือเมื่อวานเราพูดถึงทีวีบางทีวี
อืม
ที่ไปดึงชีอะห์ไปดึงไอ้คนที่เคยไปเป็นกระบอกเสียงให้ชีอะห์แม้กระทั่งพลาดถึงขนาดไปเอาหนังชีอะห์มาฉายเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือนักวิชาการผมพูดด้วยความหวังดีในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกัน
ครับ
นักวิชาการที่อยู่ในทีวีดังกล่าวต้องรับผิดชอบ
จะให้เขารับผิดชอบไงเขาไม่มีอำนาจในการคุมทีวี
คืออาจารย์ชริฟเราพูดโอเค
เขาแต่บรรยายอย่างเดียว
คุณไม่สามารถที่จะไปดึงรายการรับผิดชอบทางอ้อม
ไม่อาจารย์เขาบรรยายอย่างเดียวเขา
ใช่
ไม่มีอำนาจ
ก็นั้นแหละผมกำลังบอกผมรู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะไปถอดรายการออกไปเปลี่ยนนะแต่รับผิดชอบทางอ้อมได้
ยังไงครับ
ยังไงหรือไม่ได้ ในการบรรยายเนี่ยถ้าในทีวีนั้นมีชีอะห์แพร่ของมันอยู่คุณบรรยายคุณก็ด่าชีอะห์ไปทางอ้อม
อาจารย์จะพูดคือโต้ทางวิชาการดีกว่า
ก็นั่นแหละผม
โต้แย้งทางวิชาการใช่ไหม
ใช่ตัวเองทางวิชาการคือทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าชีอะห์เนี่ยมันอันตราย
ไม่ใช่ว่านิ่งกันเฉย
ไม่ใช่ว่านิ่งกันเฉย
คือเอาแหละตัวเอง
แต่พอกับเรื่องที่สลัฟขัดกันหน่อยเนี่ยด่ากันเกือบตาย
เรื่องฟิก
ใช่เรื่องฟิกที่สลัฟขัดแย้ง
ขัด เอาไปเอาตาย
เนี่ยอะไร
เรื่องอาจารย์เรื่องทำฮัจญ์ไปต้องมีมะฮรอมหรือเปล่าโอ้ด่าแซะชั่วแซะเสียหายเลย
คือนักวิชาการนี่รู้ไว้ด้วยนะ รู้ไว้ด้วย ว่าเรื่องที่ชาวสลัฟเขา ขัดแย้งกันเนี่ย สลัฟรักศาสนาอิสลามดีกว่าไอ้หัวขาวที่นั่งกันอยู่ทั้งหมดตอนเนี้ย สลัฟรักศาสนาอิสลามมากกว่าทั้งหมด
ทำไมแล้วจะสื่ออะไรอาจารย์
ผมมันจะบอกว่าถ้าสลัฟเห็นว่าทัศนะตรงข้ามหลงชั่วนะสลัฟไม่ปล่อยแล้ว
เขาพูดแน่แต่นี่เรื่องฟิก
เขาพูดแน่ แต่นี่เรื่องฟิกไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าไปทำฮัจญ์ต้องมีมารอมไหมอีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่มี
แต่ว่าเขาชั่วเลย
ไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็ไปด่าไอ้ชั่วไอ้นี่ก็ด่ากันไปกันมา
สารับไม่มี
เรื่องเดือนไม่ตรงกันก็
คือท่านพี่น้องเรื่องใดที่ชาวสลัฟขัดแย้งกันในเรื่องปฏิบัตินะ
อย่างเงี้ยถล่มกัน อืม
อะกีดะห์ในสลัฟไม่ขัดจำไว้ท่านพี่น้องอะกีดะห์หลักความเชื่อสลัฟไม่ขัดแย้งกันเหมือนกันแต่สิ่งที่สลัฟมองไม่ตรงกันคือเรื่องปฏิบัติ
อืม ใช่ อืม ใช่
อ่านบิสมิลลาห์ค่อยหรือดัง
อืม
กระทบผู้หญิงเสียหน้าละหมาดหรือเปล่าทำฮัจญ์จะต้องมีมะฮรอมหรือเปล่านี่สลัฟขัดแย้งนะแต่อาจารย์ซุนนะห์เราหลายขั้นเวลาพูดถึงเรื่อง
เนี่ยเห็นไหม ใช่ แม้กระทั่งกูนูซุบฮีนี่ก็
สลัฟก็ขัดแย้งกัน
สลัฟขัดแย้ง
เราชี้แจงหลักฐานได้ว่าฝ่ายไหนมีน้ำหนักฝ่ายไหนอ่อนหลักฐานแต่ว่าไม่มีสลัฟนะที่ว่าเวลาขัดแย้งกันเรื่องปฏิบัติด่าฝ่ายตรงข้ามว่าชั่วว่าเลวว่าหลงผิดไม่มี
ใช่ อืมใช่
ซึ่งอาจารย์ซุนนะห์เราเนี่ย แทนที่จะไปเน้นข้อ1กับข้อ2อะกีดะห์กับมันฮัจญ์มาเน้นข้อ 3ด่าเรื่องฟิก
1 กับ 3ด่าเรื่องฟิก อะไร
ซึ่งไม่ใช่แนวทางสลัฟ
ไม่ใช่
เนี่ยเราบอกจะตามสูตรนบีอาจารย์
ใช่ นั่นน่ะ
สูตรนบีไม่รู้สูตรไหนขยำเอาเองปรุงเอาเองสูตรนบี
ใช่นั่นน่ะสิ
ไม่ผ่านสลัฟเนี่ย
ทีนี้ กลุ่มคนกลุ่มที่สอง จริงๆแล้วมันก็คือที่เราพูดนั่นแหละ
อืม
ก็ชีอะห์ที่เผยแพร่ได้นะ
ครับ
ก็คือกลุ่มคนกลุ่มที่สอง
ครับ
คือนักวิชาการที่รู้ดีว่าชีอะห์ชั่วชีอะห์เลว
คืออาจารย์เวลาเราพูดว่าชั่วหรือเลวเนี่ยเราชี้แจงหมดแล้วนะ
แต่ก็ เราชี้แจงหมดแล้ว
อ่า
คืออาจารย์ชริฟไม่ต้องห่วงชีอะห์มันก็ว่าเราแรงกว่านี้
อืมอืม
คือ ก็แบบที่ผมพูดไงตามจุดยืนสลัฟคำว่าชั่วเลวนี่พูดได้
อืม พูดได้ โอเคแม่สุดยอดจริงทำไมอาจารย์
ใช่ไหม ทีนี้คือมันเงี้ยรู้ดีทุกอย่าง
อืม
ว่าชีอะห์ผิด
ครับ
และรู้ดีทุกอันชีอะห์กระจายอยู่ข้างๆแต่ไม่รู้ทำไม สู้กับชีอะห์นี่เหมือนกับแบกภูเขามั้งนะชริฟ
ทำไม
มันหนักหนาสาหัสทำไม่ได้เลยเกินความสามารถเหมือนกับแบกภูเขาทั้งลูก
อ๋อ อ้างไปอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นนั่นแหละ เนี่ย คือจะว่ายังไงนะแบบนี้
คือนักเราเดี๋ยวผมเรียกร้องนิดอีกทีหนึ่งผมขอเรียกร้องนะ
อืม
บรรดานักวิชาการซุนนะห์ทั้งหลาย ที่ชอบเรื่องฟิกอะ
อืม
ที่ชอบขัดแย้งลงลึกค้นหลักฐานมาโต้กันเรื่องฟิกอะขอให้เปลี่ยนนั่นแหละ
เรื่องฟิก
เปลี่ยนไปปกป้องอะกีดะห์สลัฟดีกว่า
ใช่
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนในยามที่บ้านเมืองมีแนวทางบิดเบือนหลายแนวทางที่
ใช่
บุกรุกทำร้ายอะกีดะห์สลัฟอันบริสุทธิ์ของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของท่านที่จะมานั่งจมปลักกับเรื่องฟิกมาค้นหลักฐานจะลงลึกจะแย้ง
อาจารย์ นั่นน่ะสิ อัลลิม
ค้นได้แต่ต้องไปเน้นเรื่องนู้นมากกว่า
ต้องไปเน้นเรื่องนู้นมากกว่า
เน้นเรื่องนู้นมากกว่า
อาจารย์ชริฟเนี่ยไหมเราบอกว่าเราจะไม่มีตักลีดตักลีดคือหมายถึงการที่ เราสังกัดมัซฮับ ใช่ไหม ไม่เอาแล้วตักลีดไม่เอาเลยอิหม่ามชาฟีอีไม่เอาสีอิหม่ามรอฮิมะฮุลลอฮ์นี่ไม่เอาแล้วเอาสูตรนบีจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะ
นั่น อืม
ทีนี้มันสร้างปัญหา
อืม
เพราะเวลาถึงเรื่องฟิกที่ยากๆจริงๆเนี่ย
เรื่องปฏิบัติอะเรื่องวิเขาเรียกว่า
เรื่องวิเคราะห์อย่างเช่นจะขายทองขายอะไรเนี่ยมัน คนกันหัวปวดหัว
อืม
เห็นไหม ทุ่มเรื่องนี้แต่ไอเรื่องที่สลัฟเขา เขาสั่งให้เราไปลุยก่อนเนี่ย
อืม
ไม่มีใครค้นเลย
ไม่มีคนลุยเลยแต่คนเรื่องฟิก
ไม่มีใครค้นเลยแต่เรื่องที่สมมุตินะ
อืม
สลัฟเขาวิเคราะห์หมดแล้วเรื่องที่อ่ะหยวนๆไปตักลีดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปตามไปก่อนเลย
ไปตามไว้ก่อนนะจะยังไง
เดี๋ยวค่อยไปดูหลักฐานที่หลัง
แล้วค่อยไปดูหลักฐานที่หลัง
อืม
ก็เนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสลัฟเนี่ยท่านพี่น้องเรื่องฟิกเรื่องปฏิบัติเนี่ยสาเหตุที่เราจะต้องมีสี่มัซฮับมีอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามมาลิกีอิหม่ามมาลิกอิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามฮานาฟีเนี่ย
นี่คือปัญหา อ่ะ อืม อืม
ก็เพราะว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะมานั่งเปิดหลักฐานได้ทุกเขาเรียกทุกหลักทุกปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครจะตามใครสักคนก็ตามกันไปก่อนเลยไม่เป็นไร
แล้ว
ส่วนเวลาตามแล้วไปเจอหลักฐานที่หลังว่าอันนี้เขามีหลักฐานแน่นกว่าเราค่อยย้าย
นิดนึงนะอย่านะอย่าบังอาจอย่าบังอาจ
ว่าอะไร
อย่าบังอาจบอกว่า พี่น้องต้องตามซุนนะห์ไม่ตามมัซฮับคือการพูดแบบนี้เหมือนกับอุลามะสีมัซฮับไม่ใช้หะดีษเลย
อาจาร
เนี่ยไอ้ลมนี่มันเยอะอาจารย์ชริฟ
ย์เชคคุนอิสลามอิบนิตัยมียะห์นี่มัซฮับอะไร
ฮัมบาลี
เชคมินบาสมัซฮับอะไร
ฮัมบาลี
เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับมัซฮับอะไร
ก็ฮัมบาลี
ฮัมบาลี
จะชริฟมัซฮับอะไร
มันอยู่ระหว่างชาฟีอีกับฮัมบาลีแล้วตอนนี้อาจารย์
อ้าวว่ากัน
คือเราเนี่ยภูมิใจในเชคคุณอิสลามอิบนุตัยมียะห์และอิหม่ามอะห์มัดมากไง
ใช่
จนกระทั่งว่าจากชาฟีอีเนี่ยอยากจะย้ายไปฮัมบาลีแล้วเนี่ย เราภูมิใจไงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ภูมิใจกับอิหม่ามชาฟีอีนะรอฮิมะฮุลลอฮ์แต่ว่าความรู้ในการปกป้องซุนนะห์
คือ ใช่ คืออิหม่ามเหล่านี้เขาก็ใช้หะดีษนั่นแหละส่วนจะมากจะน้อยจะมีน้ำหนักอะไรมันก็ว่ากันไป อ่ะทีนี้
ครับ
การชริฟเรื่องชีอะห์ประการที่สอง คนที่ต่อต้านผมเนี่ยมีคำพูดหนึ่งที่ช่วยมากนะชริฟ
ครับ ยังไง
ไปทะเลาะทำไมกับชีอะห์ชีอะห์ก็มีกะลิมอชาได้นี่หลายรอบไม่ได้พูด
อืม
หลายรอบไม่ได้พูด
อืม
เอาอย่างนี้เอาวันนี้เอาให้ชัวร์เลย
อ่า
ชัวร์ใช่ไหมชีอะห์มีกะลิมอชาดะจะเอากันจริงๆไหมไอ้คำพูดเนี่ย
ก็เขามีอ่ะอ้าวเขาว่าไง
ผมขอยืนยันว่าไม่มี
อาจารย์ไม่มีได้ไง
อาจารย์ชริฟผมถามอาจารย์ชริฟมุนาฟิกมีไหมชาดะ
ก็มีเขาก็อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัด
ไอ้นั่นมันเขาเรียกว่ามีกะลิมอชาดะเชิงภาษา
อ่า อ่าอ่า
มันเป็นแค่ลมปากอิซาจาอะกัลมุนาฟิกูนะกอลูนัชฮะดุอินนะกะลารอซูลุลลอฮ์
อ่า อืม
อัลลอฮ์บอกว่ามุนาฟิกมาเจอผู้ศรัทธามันก็กล่าวได้ว่าฉันมีชาดะต่ออัลลอฮ์ต่อนบีแล้ว
อืม
แต่ทำไมณเวลานี้ไม่มีใครสักคนบอกว่ามุนาฟิกมีกะลิมอชาดะมุนาฟิกนะสมัยนบีเคยมีอุลามะพูดไหม ว่ามุนาฟิกก็มีชาดะ
ว่า มีเคยพูด
แสดงว่าอะไรจะแสดงเขาเอาเขาเรียกว่าเอาเงื่อนไขชาฮาดะจะมีไม่มีต้องดูด้วยว่าสิ่งที่พูดน่ะตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่าการปฏิบัติของตัวเองอ่ะ
เงื่อนไขอื่นๆ
เงื่อนไขความเชื่อตัวเองตรงกับชาฮาดะหรือเปล่า
อืม
ผมมันจะบอกว่าชีอะห์เนี่ยไม่มีชาฮาดะแล้ว มีชาฮาดะแต่ไปทำลายชาฮาดะซะเองยังไง
ยังไงยังไง
มีชาฮาดะโอ้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราแต่บอกว่าไงดูอาอิสติอานะห์ฟาติมา
ยังไงยังไง
บอกว่ายังไงรู้ไหมหลังละหมาดเสร็จเอากราบและกราบสุญูดฟาติมา
แล้วก็
แล้วก็บอกไงพูดยังไงยาฟาติมาอากีซีนี100 ครั้งโอ้ฟาติมาช่วยฉันด้วยตอนกราบ
เนี่ยอันนี้เอามั่วหรือเปล่าเนี่ยมั่วหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ชริฟเราเคยเอาหนังสือมาเปิดแล้วจำได้ไหม
อ๋อใช่ใช่
โอ้ยเปิดกี่ครั้งแล้ว
เราเคยเปิดหนังสือของชีอะห์เลย
เนี่ยคนที่บอกชีอะห์มีกะลิมอชาดะเนี่ยทานโทษช่วยแหกตาดูบ้างในรายการในเวลาเราทำเนี่ย
อืม
จะได้ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้อีก
อ๋อ
ไม่ช่วยแหกตาบ้างได้ไหมเนี่ย
บางทีมันน่าโมโหนะอาจารย์
มันน่าโมโหไงพูดอยู่นั่นแหละกะลิม
คือว่า แต่ไม่นี่รายการออกมากี่ตอนแล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่ตอนแล้ว
100 กว่าตอนแล้วนี่
131 ตอนตอนละ20
นั่นน่ะ
นาที
ใช่
อัลลอฮ์
มีกะลิมะชะฮาดะอะไรมากราบกูโบอิหม่ามมีกะลิมะชะฮาดะอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่ไหม มีชะฮาดะที่สองคือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
อืม
จะมีชะฮาดะได้ไงสายรายงานไม่ถึงนบีอ่ะ
อ๋อไปถึงลูกหลานอย่างเดียวแต่ไม่ถึง
ใช่ไหมไปถึงลูกหลาน ไม่กลับไปหานบีเนี่ยกะลิมะชะฮาดะ
อาจารย์ถึงลูกหลานจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
อย่างที่เราวิเคราะห์ไปแล้ว
จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าโอ้ชีอะห์มีกะลิมะชะฮาดะเนี่ยถอนคำพูด
อืม
ชีอะห์ไม่มีแต่มาถ้าจะว่ากันแรงๆเนี่ยชีอะห์ไม่มี
อืม อ่า โอเคเลยได้
คือไม่ใช่อะไรที่ต้องพูดรุนแรงเนี่ยก็เพราะว่า คือมันอ้างไม่เลิกจริงๆคนพวกเนี้ย
อาจารย์บ้านเรานี่นิสัยคนไทยไม่ชอบเลยแรงๆแต่ว่า
ใช่ นั่นน่ะสิ
ปัญหาคือศาสนาไม่ได้ว่าเอาคนไทยมาตัดสิน
ใช่
ไม่ใช่เอานิสัยคนไทยเอานิสัยสลัฟตัดสิน
ใช่เอานิสัยสลัฟตัดสิน
เอาจุดยืนสลัฟอากับ
ชีอะห์ไม่มีกะลิมะชะฮาดะตามทัศนะของอะลีซุนนะห์ไม่นับว่าเขามี
อืม
ไม่นับว่าเขามี
ครับ
ไม่มีสลัฟคนไหนเคย ชีอะห์มีกะลิมะชะฮาดะ
ครับ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นนะพี่น้องคือปัญหานะความบิดเบือนความหลงผิด การ
อ๋ออาจารย์ชริฟ
อะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการไม่เอาแนวทางสลัฟอ่ะ อีกหนึ่งนาทีอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็ตอนต่อไปดีกว่าเดี๋ยวผมสรุปให้
เหลืออีกหนึ่งนาทีต่อไหม ครับ
นะท่านพี่น้อง ความบิดเบือนทั้งหลายเนี่ยถ้าพี่น้องอาจจะไม่พอใจอาจารย์มีนนะทำไมโอ้โหแสดงอากัปกิริยาไม่มีมารยาทเลย ไม่มีมารยาทถ้าจะถามกับมาตามมาตรฐานใคร ถ้าจะเอามาตรฐานคนไทยต้องยิ้มแย้มต้องเป็นมิตรเมืองสยามเมืองยิ้ม มาตรฐานคนไทยนี่ตัดสินอิสลามไม่ได้นะ ต้องตัดสินอิสลามเนี่ยโดยเอา กุรอานดิบไม่ได้กุรอานหะดิษตามความเข้าใจของสลัฟเคยบอกไปแล้วนะจะดึงกุรอานมาต้นนั้นต้นนี้หะดิษต้นนั้นต้นนี้แล้วมาปรุงสูตรเองแล้วก็มาสนับสนุนตัวเองไม่ได้ จะดึงกุรอานดิบๆมาดึงหะดิษดิบๆมาปรุงเองไม่ได้ต้องดึงมาแล้วเอาสูตรสลัฟมาปรุง ตรงนี้และสลัฟเขาบอกให้เราพูดถึงกลุ่มอย่างนี้แล้วจะต้องแสดงอากัปกิริยายังไงเข้มแข็งยังไงโหดคือบูยังไงให้รู้ว่ากลุ่มนี้มันรุนแรงมันเป็นบิดเบือนจริงๆสลัฟเขาให้ทำอย่างไรเราต้องตามสลัฟสลัฟที่ดีที่สุดคือยุคของซอฮาบะห์ เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องไม่ได้ให้มาตามผมท่านพี่น้องดูทุกรายการเราให้ตามสลัฟสลัฟสลัฟและท่านพี่น้องกลุ่มบิดเบือนทั้งหลายท่านพี่น้องจำเอาไว้ให้ดีนะกลุ่มบิดเบือนทั้งหลาย กลัวแนวทางสลัฟสลัฟจริงๆนะกลัวแนวทางสลัฟ แนวทางเนี่ยข้อ2เนี่ยกลัวมาก โดยเฉพาะอาจารย์ซุนนะห์หลายๆท่านอาจจะกลัวแนวทางสลัฟไปโดยปริยายอาจารย์ โอ้ยพูดอะกีดะห์สลัฟเรื่องฟิกสลัฟแต่ข้อ2อาจจะหวาดกลัวสลัฟเพราะว่าตัวเองเป็นคนเหนียวเหนียวไม่อายนิ่มๆไม่กล้าบู๊ตามแนวทางสลัฟหมดแล้วเอาละท่านพี่น้องเดี๋ยวเรามาพบกันในตอนต่อไปดีกว่านะ
เวลาหมดแล้วจ้ะ
จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์